พอดีมีคนสอบถามผมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องยางรถนะครับ ซึ่งผมไปเปลี่ยนรอบแรกเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นยางเรียบอย่างนี้นะฮะ นะครับทรง motard นะครับนี่นะ นะครับ เหตุผลที่เปลี่ยนนั่นก็คือว่า ยางตัวเดิมเนี่ยนะฮะ ขอบมันจะของ เค เอ็กซ์ มันจะมีขนาดใหญ่ กว่ายางทั่วไปนะครับ แล้วก็จะไม่มี เอ่อ อะไร ที่เป็นทรง motard นะครับ นะฮะก็คือยางเรียบเวลาเราวิ่งในทางเรียบนะครับ แล้วก็ขนาดนี้จะใหญ่กว่านะครับ ทีนี้พอเปลี่ยนมานี่ใช้ขอบ สิบเจ็ด นะครับ เราก็สามารถที่จะหายางนะครับ ที่มีขนาดเล็กลงมาได้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ราคาก็จะถูกลงนะครับ ยางหลังเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ ปัญหาที่ตามมาก็คือ ตัวนี้ นะครับ โซ่ นะครับ เพราะเวลาเราใส่ ยาง ขอบ สิบเจ็ด ตัวนี้นะครับ มันมี เขาเรียกว่าอะไร ช่วงเนี่ยครับ ช่วงที่จะติดข้างหน้า นะครับ ที่อาร์มนะครับ เราก็ต้องขยายโซ่ออกมาแล้วก็ตั้ง นะครับ นะครับ ซึ่งมันก็จะมีปัญหาว่าตัวหางปลาเนี่ยนะครับ มันยื่นออกมา เยอะนะครับ ก็ต้องใช้ปลอกปลอกเหล็ก แล้วก็เพิ่มความยาวของโซ่เข้าไปครับ ทีนี้โซ่มันยาว ก็ต้องใส่ตัว ค้ำโซ่ แล้วปัญหาอีกข้อหนึ่งที่เรา ต้องไปแก้ก็คือ ตัวเนี่ยฮะ ปั๊มเนี่ยมันตายนะครับ เราไม่สามารถที่จะ แกะได้เลย น็อตนี่ใช้ไม่ได้ ต้องเข้าลงกลึงนะครับ อันนี้เข้าลงกลึงหน้าหลังครับ เปลี่ยนผ้าเบรก เพราะว่าเวลาเราเข้าป่าเนี่ย มันจะมีปัญหาว่า ถ้า เราไม่เปลี่ยนเนี่ยนะฮะ มันก็อาจจะคือเบรกไม่ค่อยอยู่ละ ไม่ไม่ได้ว่าอาจจะละ ตอนนี้มันไม่อยู่ละ เบรกหลังไม่อยู่นะฮะ เบรกหน้าก็อยู่ แต่ว่า พอเรา ทำมาแล้วมันตายนะครับ เบรกมันตาย ก็คือปั๊มเนี่ย มันทำงานข้างเดียว นะครับ มันจะขยุบเข้าข้างเดียว แล้วเวลาวิ่งเนี่ยเสียงมันจะดังมาก นะฮะ สังเกตว่าจานมันจะเป็นรอย เพราะมันกินข้างเดียว นะครับ อันนี้คือเราเปลี่ยนเป็นยางตัวเนี้ยนะครับ ก็ราคาก็ถูกลงนะฮะ เส้นหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย แต่ถ้าเป็นยางเดิมเนี่ยนะครับ เฉพาะยางหน้าเนี่ยนะฮะ ก็ซื้อได้สองเส้นนะครับ ซื้อยางตัวนี้ได้สองเส้น ซึ่งราคามันก็จะแพงกว่านะฮะ แต่ถามว่าความบึกบึนความคงทนเนี่ย มันก็ก็อีกระดับหนึ่งนะฮะ นะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ก็ใครที่สอบถามเข้ามานะครับ ว่าทำไมถึงเปลี่ยน อ่า เปลี่ยนยางนะครับ ซึ่งถ้าเปลี่ยนเป็นขอบสิบเจ็ดเนี่ยจะหายางง่ายมากนะครับ ซึ่งขอบเดิมเนี่ยจะหายางยากนะครับ อยู่ที่สิบเก้านะครับหรือสิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบ อย่างเงี้ยนะครับ มันจะใหญ่ใหญ่มาก แล้วก็จะหายากหน่อยนึงนะครับ นี่เราก็เลยมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ แต่มีปัญหาเรื่องซี่ลวดนะครับ เปลี่ยนวงล้อเสร็จซี่ลวด คือเขาให้เปลี่ยนซี่ลวดด้วยนะครับ มันก็จะสามารถที่จะ ใส่ซี่ลวดได้ แต่ว่า ดุมของเขาเนี่ยนะครับ ขนาดซี่ลวดไม่เท่ากับวงล้อนะครับ ขอบสิบเจ็ด มันก็จะมีเว้นว่างครับเนี่ยนะฮะ นะครับ ซึ่งบางที่เนี่ยเราก็ไม่เห็นนะครับ เขาแนะนำว่าให้เปลี่ยนซี่ลวดด้วยนะครับ แต่แต่ยังไงวงล้อมันก็ไม่ได้นะฮะ เพราะว่าของ เค แอล เอ็กซ์ นี่อะไรหายากหมดนะครับ อย่างปั๊มนี่เขาบอกว่าใช้ของ เค เอส อาร์ ได้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน จริงๆผมให้เปลี่ยนปั๊มไปเลยนะครับ แต่ว่าทางร้านบอกว่า มันหาอะไรยากนะครับ เขาก็เลย เอ่อ เอาปั๊มเนี่ยไปเข้าโรงกลึงนะฮะ แกะนะครับ แกะเป็นวันนะครับ กว่าจะได้นะ นี่นะฮะ ปัญหานะครับ คือรถมันต้องดูแลตลอดนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คผ้าเบรกอย่างนี้นะ พอผ้าเบรกเนี่ยใช้ไปนานๆเนี่ย มันตายนะครับ มันไม่สามารถที่จะกำ เบรกได้ แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็มีเสียงดังมาก นะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นน้ำหนาวันจันทร์ วันจันทร์นี้นะฮะ คาดว่าจะเอารถไปเพิ่มอีกสองคันนะครับ วิบาก นะฮะ ก็หาคนขับอยู่นะครับ